สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เรามาชวนชิมนะคะ อาหารนะคะ มื้อแรกของปีใหม่นะคะเลยมานะมาชวนชิมจะมีหลายอย่างจ้านี่ ก๋วยจั๊บนะคะน้ำข้น นี่ไข่เอก หัวไชโป๊ทอดไข่ใส่ไข่นะคะ แล้วก็ น้ำพริกกุ้งจอมจ้ามีผักเลยเป็นนี้เลยค่ะ จะเป็นโหระพาผักมีมะเขือด้วยนะคะ แล้วก็นี่ต้มนะคะ ต้มโคกปลานิลนะคะต้มยำโคกปลานิลนะคะนี่นะคะ นี่เลยค่ะแซ่บๆเลยจ้า อันนี้เราก็มีข้าวนะคะ เป็นข้าวนะคะเราก็จะ กินก๋วยจั๊บไปด้วยนะคะก็กินข้าวไปด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเอา นี่นะคะมีช้อนแต่ละอันแต่ละอันเอาไว้นะจ๊ะ เพราะเราจะไม่ แต่ละช้อนแต่ละช้อนนะคะ แล้วก็มีช้อนนะคะมีทุกอย่างมีน้ำเปล่า แล้วก็มีน้ำเป๊ปซี่นะคะเอากินแก้กระหายคอนะคะ กินแก้กระหายนะคะทุกอย่างเราก็ สะอาดหมดค่ะ เดี๋ยวเอาข้าวกันนะจ้า นี่ค่ะข้าวหอมมะลิสวยๆนะคะหอมๆสวยๆหอมๆมาทานกันได้เลยจ้ะ วันนี้เรากินข้าวนะ มาชวนชิมนะคะ ต้มโคกปลานิลก๋วยจั๊บนะคะไข่ หัวไชโป๊ค่ะน้ำพริกกุ้งจอมจ้า พร้อมผักด้วยนะคะ นี่เรามากินทีละนิดนะคะ อันนี้เราใส่พริกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่พริกเรียบร้อยแล้วจ้ะ เราจะกินกับข้าวชอบแปลกนะชอบกินก๋วยจั๊บกับข้าวหรือว่าก๋วยเตี๋ยวกินกับข้าวนะคะ ค่ะเป็นลักษณะนี้นะคะเราจะกินกับข้าวนะคะเราก็มากินกันได้เลยนะคะอันนี้มีน้ำพริกกุ้งจ่อมนะคะกินกับมะเขือหรือว่าแตงกวามะเขือสีม่วงด้วยค่ะสีม่วง มีสีม่วงด้วยนะคะมากินกันได้เลยจ้ะ นี่กินแบบนี้นะคะเห็นไหมชอบกินแบบนี้จริงๆนะคะกินก๋วยจั๊บกับข้าว นี่น้ำข้นเนาะ มีอาหารหลายอย่างจ้า นี่กินน่าอร่อยน่าอร่อยกินผักไปด้วย แซ่บๆเลยจ้ะ ผักบ้านนะคะนี่ผักบ้านนะคะปลอดสารพิษ บำรุงเลือดได้ดีค่ะโหระพา มันคือกุ้งต่อม อาหารบ้านเนี่ยเสด็จแล้วค่ะไม่ต้องไปกินร้านอาหารก็หรูแล้ว นี่นะ สุดยอด จะบอกเปล่าทุกอย่างเนี่ย ไข่ค่ะ หัวไชโป๊ทอดใส่ไข่ หัวไชโป๊ทอดใส่ไข่ค่ะ น้ำพริกกุ้งจ่อมอร่อยมาก พร้อมผัก มะเขือสีม่วงค่ะ จะอ่อนนะเนี่ย อ่อน กินกับน้ำพริก อร่อยเกินคาดเลยค่ะ กินไม่พูดมากกินไปเลยนะคะวันนี้ หิวค่ะ แตงร้าน ไม่ใช่แตงฟางนะคะแตงร้านนี่ค่ะ คั่วพริกไทย นี่ค่ะ จะเปิดพริกไทยนะคะ อร่อยอร่อยอร่อย ข้าวตักทีละนิดนะคะ แต่กินจานเดียวแต่กินตักหลายครั้งนะคะ จานเดียวนะคะ จะมีเนื้อหัวไชโป๊อยู่ข้างใน กินข้าวต้มก็สุดยอด นี่กินน้ำพริกกุ้งจ่อมอร่อยแซ่บค่ะใส่พริกเยอะด้วย ข้าวหมดแล้ว อร่อยจนข้าวหมดแล้ว เขาบอกว่ากินข้าวอย่ากินน้ำบ่อยๆเดี๋ยวมัน อิ่มง่าย นี่กินก๋วยจั๊บแบบนี้อร่อยนะเจ้า รสเข้มข้นค่ะ รสเข้มข้นมากเลย กินอาหารต้องมีช้อนกลาง ตักกับข้าว เพื่อความปลอดภัยเรื่องโรคโควิดค่ะ พรุ่งนี้ตลาดก็เปิดแล้วเราดีใจมากได้ไปซื้อของแล้วครบกำหนดเปิด ดูกิน ทานข้าวไปด้วยนะคะดูหนังไปด้วยนะคะแต่ไม่เปิดเสียง ตักน้ำพริกขึ้นมา กินกับกุ้งจอม นี่ค่ะน้ำพริก นี่นะคะ เราก็ใส่นี่น้ำพริก ใส่แล้ว เอาข้าวอีกสักนิดนึง ข้าวหอมมะลินี่จะนิ่มแล้วจะหอมเวลาหุงมาแล้วจะมีกลิ่นหอมออกมาเลย ข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะ ก็ไป ข้าวเขาเรียกข้าวหอมมะลิสุรินทร์อร่อยมาก หุงต้องใส่น้ำน้อยๆอย่าใส่น้ำเยอะ จะได้ไม่แฉะ จะได้ไม่แฉะข้าว นี่ค่ะเราหั่นปลาเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะต้มยำ ถนอมอาหารได้เลยค่ะไปตากแดดเดียวแล้วก็เราก็เอามาแพ็คใส่ตู้เย็นนะคะเวลาต้มเขาก็ ไม่เละนะ เนื้อเขาจะแน่นนะคะกินแล้วอร่อยมาก กินแล้วโหอร่อยมากเลยจ้ะ หัวไชโป๊นะคะเส้นไชโป๊ หัวไชโป๊นี้อบน้ำผึ้งนะคะ แล้วเราก็มาทอด ค่ะน้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษานะคะพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุ